คลังของแต่ง Evolution วันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ ไปบุกคลังของแต่ง Evo ของเรากันนะคะ ซึ่งเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ที่จะพาทุกท่านนะคะไปชม จะบอกว่ามีอีกเยอะเลย แต่วันนี้ค่ะจะเป็น part ที่เราจะพาทุกคนนะคะ มาชมกับกันชนหน้ากันชนท้ายนะคะ ฝาหน้าอะไรแบบนี้สำหรับใครนะคะที่อยากจะเปลี่ยนโฉม Lancer EX นะคะ ให้มีความแบบเท่ดุดันหล่อสปอร์ตนะคะ ก็เดี๋ยวมาชมกันนะคะ วันนี้ค่ะที่ร้านของเราก็มีในส่วนของกันชนหน้าทรง Evo 10 แล้วก็เป็นกันชน Varis นะคะ ตัว Varis เพิ่งมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลยนะคะ วัสดุเป็น PP ค่ะ แข็งแรงทนทานนะคะ ใช้งานได้ยาวนานนะคะ เป็นวัสดุที่บอกเลยว่าเกรดดีมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูกันเลย แล้ววันนี้เดี๋ยวจะทดสอบความแข็งแรงให้ดูด้วย ไปดูกันเลยค่ะทุกคนนะคะมาดูกันชน Varis ก่อนเลย นี่เลย อันนี้เป็นกันชน Varis นะคะ เป็นงาน PP อย่างที่บอกไปว่าเขามีความเหนียวทนทานแข็งแรง เดี๋ยวจะลองบิดให้ดูค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะ ก็เนี่ยงอได้อะไรได้เลย แล้วก็น้ำหนักเบา แต่ว่าแข็งแรงมาก เนี่ยงอแบบนี้เลย เนี่ยเห็นไหมคะทุกคน งอได้บิดได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้จริงๆมันก็บิดได้แรงอีก แต่พอดีน้องแพรอาจจะแรงไม่มี โอเค นี่อ่ะลองยกให้ดู เนี่ยจะเป็นโฉมของ Varis อันนี้เป็นกันชนหน้านะคะ อันนี้ของเราจะประกอบให้แล้ว ประกอบให้แล้วก็จะได้เป็นทรงแบบนี้เลย ซึ่งก็จะได้ครบเซต ก็เนี่ยแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีให้เลือก 2 รุ่นนะคะ ที่มีไฟตัดหมอกกับไม่มีไฟตัดหมอก ใครขับแบบไหน ใครมีไฟตัดหมอกหรือไม่มีก็สามารถบอกได้ ตัวที่ถืออยู่อันเนี้ยเป็นแบบมีไฟตัดหมอก เขาก็จะมีรู ก็น้ำหนักเบาค่ะ ผู้หญิงคนเดียวก็ยกได้ แล้วก็แข็งแรงด้วย ยืดหยุ่น เป็นงาน PP ก็ใครซื้อไปก็ไปทำสีค่ะ อู่ใกล้บ้านก็ได้ หรือว่าจะมาทำกับเราก็ได้ ก็ติดต่อสอบถาม เดี๋ยวมีอู่แนะนำให้ค่ะ แล้วอันนี้นะคะก็เป็นตัวกันชนท้ายทรง Varis นี่เป็นแบบนี้เลย เป็นวัสดุ PP เหมือนกันเลย อันนี้ก็ประกอบมาให้เรียบร้อยแล้วดู detail แข็งแรงทนทานค่ะ นี่นะ เป็นทรง Varis นะคะ ตัวนี้แล้วก็มีทรง Evo 10 ด้วย มีทรง Evo 10 มีทรง Varis ใส่แล้วโฉมก็จะแบบแตกต่างกันออกไป ใครชอบแบบไหนนะคะ ก็เดี๋ยวแปะรูปไว้ให้ดู แล้วก็สนใจก็ทักเพจได้เลยค่ะ Evo X by Nippon เดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ